เฮ้ยวันนี้น่าเบื่อจังเลยนะโบเนอะโบ ฮะนายไม่เบื่อหรอ นายชอบแบบนี้หรอเฮ้ยแต่ว่ามันร้อนไปหน่อยนั้นเนี่ยเฮ้ยบนอะไรอีกอันนุชโธ่เอ้ยบนไปทุกเรื่องเฮ้ยเฮ้ยอุตส่าห์ออกมาปิกนิกหลังบ้านกันทั้งทีบนอีกแล้ว เฮ้ยแต่ว่าฉันอะเมื่อคืนอะดูทีวีมาเอมมี่อะสนใจอนิเมะเรื่องนึงอะ โบนายพูดอะไรหน่อยได้ไหมอะโบ เฮ้ยเอมมี่รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้เอมมี่หายชอบหายเบื่ออะ เป็นไรอะทำอะไรหรอเอาแล้วให้พวกเรากลับบ้านทำไมอะเฮ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่ไม่ต้องรู้หรอกไม่ต้องรู้เฮ้ยโอเค เฮ้ยทางสะดวกนี่ปุ๊กปิ๊กนายรู้ใช่ไหมว่าฉันจะทำอะไรอ่ะจะรู้ไหมเนี่ยนุชงั้นนายก็ห้ามเข้ามาด้วยก็แล้วกันนะเอาอะไรเนี่ยนุชปัดโถ จะแต่งตัวเป็นตัวอะไรดีนะในวันพีซ รู้แล้วรู้แล้วนี่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรหนอชื่ออะไรนะขอจำชื่อแป๊บหนึ่ง ทุกคนน่าจะรู้นะเนี่ยเอมี่กำลังแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย หาแป๊บหนึ่งนะนี่อันนี้อู้หูนี่ นี่เลยโอ้โห สวยใช่ไหมโอเคต่อไปก็เป็นทรงผม ขอคิดแป๊บหนึ่งนะนี่ตัวอะไรเนี่ย เราแต่งได้แต่เรานึกชื่อไม่ออกอะ อะไรกันเนี่ยอ๋อนึกชื่อออกแล้วนามิไง รู้จักแล้วรู้จักแล้วรู้จักแล้วนามินามินามินา มิ โอเค ดูแล้วนามินี่เป็นไงสวยสวยเปล่ามันอาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะ งั้นเอมมี่ขอเอาสิ่งของมาก่อนนะนี่ นามิจะต้องใช้อะไรนะ ใช้ กูบองใช้กูบองอะใช้กระบองสิไม่ใช่กูบองกระบองกระบองไหนดูซิอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนี่ไงกระบองแต่ยังไม่ใช่เต็มรูปแบบนะมันอาจจะได้เท่านี้แต่เอมมี่ไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนสีไปทั้งแบบว่าตัวเลยได้ไหมสีแบบสีทั้งแท่งอ่ะเอาไว้ด้านขวาไม่ได้อ่ะงั้นก็เอาไว้ด้านซ้ายดีกว่านะอึบอึบอึบตืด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 นี่เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่หมดนะต้องหันอีกด้วยอ่ะ ตูดตูดตูดตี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 นี่ทำเสียงให้เลยแต่ว่ามันมีเสียงอยู่แล้วว่ะโอเคนี่ได้แล้วนี่เวลาเดินอ่ะมันก็จะติดแขนเราไปเนอะแต่ว่าถ้าเอาไว้อีกข้างนึงอ่ะมันอ่ะจะแบบว่าโยกเยกไปมา โอเค เอมมี่ว่าน่าจะปรับขนาดใหญ่แล้วล่ะนะนี่กดไปตรงนี้แล้วก็บวกแกนปื๊ดยังไม่ปื๊ดปื๊ดนี่อันนี้คือความยาวนะโอเค จากนั้นเราก็ไปตรง ตรงไหนอะ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่เราจะต้องการให้มันแบบใหญ่อะใหญ่เดี๋ยวลดความยาวมานิดนึงเพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยเวลาเราเดินอะมันอาจจะแบบไปขัดขาใครเข้านะสิ เฮ้ยปึ๊บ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 นี่ แล้วก็ลดแกนตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย นี่ใหญ่นิดนึงบวกนิดนึงนี่ได้แล้วกระบองนามินี่เป็นไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค จากนั้นเอมมี่ก็ขอแบบเพิ่มไซส์ได้ไหมเนี่ย คงไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วแหละขอแค่แบบให้มันหันอ่ะเอ้ยเป็นดาบ Star Wars ไปแล้วเฮ้ยดาบ Star Wars Star Wars ชงเชงชงเชงกันอะเอามาฟันเล่นกันอะ โอเคดึงขึ้นมาจากนั้นก็ปรับให้มันแบบ ลดลงมาขนาดความยาวนิดนึง นี่ น่าจะได้แล้วแหละเอาไว้ตรงนี้โอ้ยอยากกระบองซึงหงอคงแน่โอ้ยถ้าเป็นสีเหลืองอ่ะเป็นกระบองซึงหงอคงไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ขอยาวๆเลยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางมือเราอ่ะ น่าจะได้แล้วแหละเนอะโอเคจากนั้นก็เอาเข้ามา นี่ได้แล้ว ได้ตามที่ต้องการแล้วอุ้ย ยอดเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยจากนั้นเอมมี่อ่ะก็เหลือแค่ การเปลี่ยนสีเนอะ เป็นสีฟ้าฟ้านี้หรือฟ้านี้งั้นเลื่อนลงมาข้างล่างเลยดีกว่าจะได้เห็นง่ายๆเอาแบบไหนดีอ่ะ แต่ว่ามาเรืองแสงอ่ะ งั้นก็เอาแบบนี้ก็แล้วกันโอเคกูจอบเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคงั้นเอมมี่ขอไปทดสอบอะไรจี๊ดหนึ่งนะเพราะว่าเอมมี่อยากจะทดสอบไงนี่นี่นี่โอเคทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเอมมี่จะไปที่ไหนในการทดสอบอ่ะ แป๊บหนึ่งนะเอมมี่ขอเลื่อนแป๊บหนึ่ง ให้มันแบบตรงกับมือเราเป๊ะๆเลยนะนี่ได้แล้วได้แล้ว เอาล่ะทุกคนเราไปทดสอบกระบองของนามิกันดีกว่านะไปเร็วรู้ใช่ไหมว่าเอมมี่จะไปที่ไหนอ่ะเราเดินไปดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดีเอารถไปนี่ไปเลยโอ้ยกระบองของนามิยื่นขึ้นมาเลยอ่ะไงเอาคุณป้าคุณป้าเอ้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยนึกว่าจะชนแก๊งยากุซ่าของพี่เอกไปซะแล้วสิว่าแต่มาทดสอบตรงนี้ พี่เอกจะว่าไหมเนี่ยคงไม่ว่าหรอกมั้งนี่นายมานี่เลยนะมาเลยมาเลยมาเลยมาต่อสู้กับฉันนี่มาเลยนี่มาเลย เฮ้ยวิ่งหนีก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เจอกระบองของนามิเข้าไปนี่นี่นี่แน่ นี่แน่โอ้โหโอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถหยุดก่อนนายหยุดก่อนหยุดเฮ้ยเขาไม่หยุดอ่ะเขาไม่หยุดก็ไม่หยุดนี่แน่นี่แน่โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนั้นเนี่ยงั้นขออีกสักคนหนึ่งดีไหมเนี่ยเอาอีกสักคนก็แล้วกันนะแล้ว ยากุซ่าตนนี้จะต้องนำไปส่งที่โรงพยาบาลเปล่าอ่ะงั้นก็ส่งคืนนายคนนี้ก็แล้วกันนะนายเอาเพื่อนของนายมาคืนเอื้อโอ้ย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 นายต่อยเราทำไมนายไม่นายต่อยเราทำไมเราไม่ได้หาเรื่องนายเราแค่หาเรื่องเพื่อนนายแค่นั้นเองเฮ้ยให้หยุดก่อนสิเฮ้ยนายอยากได้แบบนี้ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจัดให้นี่แน่นี่แน่ไอ้ช่วยด้วย นี่แน่นี่แน่นี่เอ้ยโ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 อ้ยนี่ นี่แน่เนี่ยเฮ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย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 ขาเจ็บเฮ้ย ในที่สุดก็ทำได้สักทีเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า เอมมี่ว่ามันขาดอะไรบางอย่างไปที่กระบองนะจำได้ว่านามิอ่ะเคยใช้กระบองไปสายฟ้าแลบอ่ะแป๊บๆเลยอ่ะแป๊บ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 เลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ กระบองสายฟ้าแลบแป๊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 บตรงไหนนะนี่ไงอันนี้เอ้ยไม่ใช่นี่มันสมาร์ทโฟนของเอมมี่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นพัดอันนี้เป็นมีดอิโต้เงินสด แซนด์วิชกับอะไรทักอย่างเนี่ยมีพัดด้วยเราไม่ใช้พัดนะ มีอีกไหมเนี่ยโอ้มีเยอะแยะเลยล่ะที่เรายังไม่ได้ดูเอ้ย โอ้ ว้าว ดูเหมือนว่าอันนี้จะใช้ได้นะเนี่ย <laughs> ใช้ได้อยู่นะโอเคทุกคนเรามาปรับกันดีกว่านะนี่ให้กลายเป็นสีเหลืองเหลืองเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราอ่ะจะไปดูตอนที่ทำเสร็จกันเลยก็แล้วกันนะโอเคไปกันเลยนี่ไงทำเสร็จแล้วนี่กระบองนามิมีสายฟ้าแลบแล้วนี่ปะแลบแป๊บแป๊บนี่กระบองของนามิใช่กระบองไหมเนี่ยเขาใช้กระบองหรือเปล่ามันเหมือนดาบ lightsaber มากกว่านะเนี่ยดูสิที่เอมี่ทำขึ้นเนี่ยนี่นี่นี่เอ้ยเอา เวลาต่อยเวลาเตะมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยโอเคอยู่โอเคแต่ทุกคนนะเดี๋ยวเรากลับไปโชว์เทกันดีกว่า ว่าแต่บุ๊กปิ๊กเขาไม่ตามมาด้วยเหรอเนี่ยอ๋อลืมไปเขาอยู่บ้านอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอมมี่รู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวเฮ้ย เราลืมรถอ่ะทุกคนเราลืมรถไว้ตรงนู้นปูนนู้นเลยแก๊งยากุซ่าของพี่เอกเฮ้ยสงสัยต้องรีบไปเอารถแล้วสิรถจ๋าเอมมี่มาแล้วเอาล่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย